สวัสดีครับพบกับพี่เสกโซโล่หวยอีกแล้วครับ วันนี้มาดับหลักสิบบนสูตรที่สาม นี่ครับสูตรที่สาม โอ้พี่เสกยิงปืนอีกแล้ว ยิงปืน <laughs> สูตรที่สามก็มีทั้งหมดห้าสูตรเดี๋ยวจะจัดให้ครับ เออเอายังไงดี มาวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับอยู่ในชุดอยู่บ้าน พี่เสกไม่ได้ไปไหนวันนี้ โอ้ยเมื่อยหลัง โอ้ยไลฟ์สดไม่ไหวตอนนี้ตัดเป็นตอนๆไป ว่างๆก็ยิงปืน <laughs> โอเคครับ <laughs> ไม่ได้บ้าไม่ได้บ้าครับ มานำเสนอดับหลักสิบบนสามสูตรห้าสูตรครับ cut t.up thailottery ไปพบกับสูตรต่อที่สามครับต่อไปได้เลย ครับผม อย่าลืมนะครับ โอเคครับต่อกันเลย อ่ามาต่อกันเลยครับจะได้สูตรที่สามเสร็จไวๆเดี๋ยวเหลืออีกสองสูตรก็ มาครึ่งทางครับเนี่ยมันยากลำบากแค่นี้ กดติดตามไปเลยนะครับ จะได้ไม่พลาดโอกาสครับ คนทำจะได้มีกำไรจังกำลังใจนะครับ โอเค โอ้ยใครมาเพี้ยงกระจก <laughs> โอเคครับบทสูตรที่สามหมวดที่หนึ่งดับเจ็ดออกศูนย์หกสี่ครับ cut t.up ดับหลักสิบบน จากพิเศษโซโล่อวยครับ เห็นไหมเนี่ยหรือจะเอียงอีกแล้วเนี่ย เอียงไหมครับเดี๋ยวปรับจอก่อนโอเคครับไปต่อสูตรที่สาม อ่าลำบากครับหิวน้ำก็หิวเดี๋ยว หาน้ำกินแป๊บหนึ่ง ดูไปก่อนนะครับตรงนี้ อ่ามาแล้วครับไปกินน้ำ คอแห้งครับพิเศษ พิเศษคอแห้งแล้วยิงปืนสักสองนัดก่อนครับ หันไงเดี๋ยวตำรวจมาอีก <laughs> มาอีกแล้วมาอีกแล้วตำรวจแหม <laughs> ไปต่อไปต่อ งวดที่สามไปเลยครับเก้าดับสิบบนออกสี่เจ็ดศูนย์ครับพี่น้องไปเลยครับสูตรที่ สามนะครับงวดที่เก้าดับเจ็ด ออกศูนย์ห้าศูนย์ครับผม อืม ที่สิบสามครับดับแปดออกหนึ่งสี่สาม หนึ่งสี่สาม อืมวันที่สิบแปดดับเก้า ออกสี่สี่สาม เก้าออกสี่สี่สาม ว่ายังไงครับ อือ
Okay.
เจ้าที่ยี่สิบครับดับหนึ่งออกสามห้าแปด หนึ่งออกสามห้าแปด เห็นไหมเห็นไหม ที่ยี่สิบหกครับดับศูนย์ ออกหกแปดแปด ที่สามสิบเอ็ดครับดับหกออกหกเจ็ดสามครับดับประจำหลักสิบนะ ดับหลักสิบนะ โอเคครับดับงวดที่สามสามดับสามหลักสิบ ออกเก้าเก้าหกเห็นไหมครับผม เก้าเก้าหกงวดที่สามสิบแปด ดับเก้าออกแปดแปดสองถูกต้องครับ
Okay.
อืม งวดที่สี่สิบสองครับดับสองออกเจ็ดเก้าห้า เจ็ดเก้าห้าครับ งวดที่สี่สิบหกครับดับเจ็ดออกหนึ่งสี่เก้าดับหลักสิบ ถูกต้องนะครับ ใช่แล้ว งวดที่ห้าสิบครับดับหนึ่งหลักสิบบนออกแปดหกหก ดับอยู่อีกแล้ว ไม่พลาดเลยใช่ไหมครับงวดที่ห้าสิบสามครับดับศูนย์หลักสิบออกห้า สองสาม
Okay.
งวดที่ ห้าสิบหกครับดับแปดหลักสิบ ออกสี่เจ็ดเจ็ดนี่ไงหลักสิบนะครับดับหลักสิบ หมาหอนเลยพี่ค่อมตกกระจายวันที่ห้าแปดครับดับสองออกสามเก้าหนึ่งสองออกสามเก้าหนึ่งมาแล้ว มาแล้วมาแล้ววันที่หกสิบ ดับสี่ออกเจ็ดหกสาม วันที่หกเจ็ดดับเจ็ดออกสามห้าสี่ อืม ถูกถูกแหม่ร้องทำไมเนี่ยวันที่เจ็ดสิบสี่ครับดับแปด
ขอบคุณที่ถามนะคะ บางครั้งก็มีเรื่องให้เศร้า
แหม งวดที่เจ็ดสิบสี่ เจ็ดสิบสี่ออก อะไรนะเจ็ดศูนย์สี่ดับแปดหลักสิบบนสิริมา มาสิริมา <laughs> มากวนจะละไองวดที่เจ็ดสิบเก้าครับดับศูนย์หลักสิบออกเจ็ดสี่สอง อืม โอ้กว่าจะได้สักห้าสูตรนะครับ ก็จะคัดจะจะทำก็จะต่อเนี่ยเออ โอเคกดติดตามไว้เลยจะได้ไม่พลาดครับสูตรต้องแยกครับไว้ที่เดียวมันไม่มัน งวดที่แปดสิบหกดับเจ็ดหลักสิบบนออกแปดสองห้า แปดสองห้าดับตรงนี้ดับอยู่ หลักสิบหลักสิบงวดที่เก้าสิบเจ็ดดับเก้าออกเก้าหนึ่งแปดนะครับหลักสิบถูกต้อง ถูกต้องงวดที่หนึ่งร้อย ดับสามออกสี่ห้าเก้าสี่ห้าเก้านี่ ใช่แล้วงวดที่ร้อยสามสามสามดับสิบบนเจ็ดออกแปดหนึ่งหก ตัวกลางก็แปดหนึ่งหก ถูกต้อง งวดที่ร้อยห้าครับดับเก้าหลักสิบ หกเจ็ดหกสี่ นี่ไงครับ เจ็ดหกสี่งวดที่ร้อยเก้าดับสามออกหกห้าศูนย์ งวดที่ร้อยสิบสองดับศูนย์ออกสี่สามแปด ศูนย์ออกสี่สามแปดงวดที่ร้อยสิบห้า ดับสองออกสองแปดหกครับดับหลักสิบเนี่ยดับอยู่ ดับอยู่ดับอยู่ ดับอยู่ งวดที่ร้อยสิบหกดับเก้า ออกเจ็ดหนึ่งสองเจ็ดหนึ่งสองเจ็ดหนึ่งสอง อ่า งวดที่ร้อยสิบแปด ดับหนึ่งออกหกเจ็ดสองเจ็ดสองเจ็ดสองนี่ ที่ร้อยยี่สิบครับดับสองออกสี่ห้าสาม อืมร้อยยี่สิบเอ็ดครับดับสองออกแปดออกสาม ร้อยยี่สิบสองครับดับศูนย์ออกเจ็ดแปดห้า <laughs> พิเศษยิงละ ร้อยยี่สิบห้าครับดับแปดออกแปดเก้าหนึ่ง ร้อยยี่สิบเจ็ดครับดับเก้าออกหนึ่งสี่สอง ร้อยสามสิบเอ็ดครับดับเก้าออกสี่สามหนึ่ง อือหือ อย่ามาลองทำไมเนี่ย วันที่ร้อยสามสิบสามครับดับเก้าออกหนึ่งสี่สาม อือหือวันที่ร้อยสามห้า ดับห้าออกสี่เก้าสี่หามหาม อือหือ อะไรไงวันที่ร้อยสามสิบหกดับแปดนะครับออกเจ็ดสองหกนี่ ร้อยสามเจ็ดครับดับศูนย์ออกสามเก้าหนึ่ง หิวที่ร้อยสี่สิบสองครับดับสามออกแปดห้าสาม โอ้โหมาเป็นฝูงเลยงวดที่ร้อยสี่สิบเจ็ดนะครับดับหนึ่งออกสองสองเก้า อ๋อเอาเด็กมาร้องทำไมเนี่ย งวดที่ร้อยสี่สิบแปดดับสองออกศูนย์สามแปด งวดที่ร้อยสี่สิบเก้านะครับร้อยสี่สิบเก้าโอ้เจ็บหู ดับแปดออกหกสองเก้า งวดที่ร้อยห้าสิบเอ็ดดับห้าออกหนึ่งสามหนึ่ง ออกหนึ่งสามหนึ่ง งวดที่ร้อยห้าสองกับดับสามออกหกสองสาม งวดที่ร้อยห้าสี่ก็ดับหก ออกหกศูนย์สองจุดศูนย์สอง ร้อยห้าห้าครับดับเจ็ดออกหนึ่งหนึ่งเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ด งวดที่ห้าร้อยห้าหกครับดับศูนย์ออกห้าหนึ่งศูนย์ห้าหนึ่งศูนย์ ดับถูกที่ไหมอยู่ตรงนี้ครับอยู่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ดับตัวกลางเออ วันที่ร้อยหกสิบเอ็ดดับหนึ่งออกเก้าศูนย์สาม วันที่ร้อยหกสองดับสองออกแปดสี่ศูนย์ เอ้ยมันซ้ำใช่ไหมครับเออซ้ำออกมาได้ วันที่ร้อยหกสามดับห้าดับสิบออก ห้าหกสี่ก็ถูกต้องถูกต้องดับหมดเลยนะครับดับ ไม่พลาด ยังไม่พลาดจะพลาดงวดไหน งวดที่ร้อยหกสิบสี่ดับสามออกแปดหกเจ็ด โอ้โหยิงเลยพิเศษงวดที่หนึ่งร้อยหกห้าครับดับศูนย์ออกศูนย์เจ็ดเก้าดับถูกต้อง งวดที่ร้อยหกสิบหกครับคืองวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ดับ สี่กับดับสี่ดับสี่มองเห็นไหม ครับ โอ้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 ตัวนี้ไม่เห็นนะ แล้วก็เลื่อนลงไปข้างล่างครับปุ๊บ นี่ ดับสี่ไหมครับ อืม โอเค และไม่พลาดกันนะครับ ดับสี่ ไหมครับพี่น้อง เป็นไงครับมาแล้ว <laughs> สามสูตรแล้วครับถูกใจไหม ถูกใจก็ยกมือขึ้นครับ ถูกใจก็ นี่ไงครับ โอเค เดี๋ยวมาไปสูตรที่สี่ก็สูตรที่ห้าครับ เป็นไงครับ อย่าลืมนะ อ่า ติดตามกดติดตามไว้ กดติดตามจะได้ไม่พลาดครับ ยังมีสูตรอีกเยอะ เยอะแยะ เยอะแยะ เดี๋ยวจะเอามาลงให้ดูครับ อืม มีหลายสูตร จะทำให้ทุกท่าน ถูกหวย หมดเดียวก็ถูกครับ เก้าเจ็ดศูนย์ครับ สามตัวโต๊ด แม่นๆเลยครับ โอเค เดี๋ยวพบกันใหม่ครับ ยิงปืนอีกแล้วพิเศษสวัสดีครับ เดี๋ยวพบกัน สี่ห้าอย่าพลาดนะครับ